น้าเบียร์88สวัสดีครับ ก่อนจะซื้อของใหม่ลองดูตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะตัวนี้เป็นรอก DAIWA EXCELER เบอร์ 5,000 นะครับ เบอร์ 5,000 เนาะตัวนี้เป็นปี 23 นะครับ ก็เป็นปีใหม่ล่าสุดอยู่นะ ดูริ้วรอยนะครับริ้วรอย น้อยมากนะครับ มีแต่ว่ามันน้อยไม่ใช่ไม่มีนะ มีแต่น้อยนะครับ ขอบ spool ไม่มีบิ่นนะครับ ขอบ spool พวกนี้ไม่มีบิ่นเนาะนี่ครับรอยอยู่ตรงนี้หนักๆนี่ ที่จับกับคันนี่นี่ตรงนี้ช่วงนี้นะครับ ประมาณนี้ เนาะนะครับ แล้วก็นี่ครับด้านข้างตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่นะ นี่ กาดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับรอกมือสองนะรอก spin เนี่ยดูง่ายมากเลย ไล่ดูตามนี้ครับ เพราะว่าเวลาที่เราวางเนี่ยไอ้ส่วนพวกนี้มันจะลงไปก่อนนะครับ มันจะลงไปรับกับพวกผิวดินผิวอะไรพวกนี้ก่อนนะครับทำให้ดูง่ายมากเนาะเบอร์ 5,000 เล่นอะไรได้บ้าง เล่นงานสวายนะครับ เล่นงานเขื่อนเล่นงานแม่น้ำเล่นงานทะเลเล่นได้นะครับ แขนจะเป็นแขนเกลียวนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ตัวนี้ไม่มีกล่องเนาะนะครับ ก็เอาไปเลยที่ 1,650 บาท ราคานี้รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนที่จะซื้อของใหม่นะ ประหยัดประหยัดจากของใหม่ได้เยอะอยู่นะ ถ้าใครสนใจนะ หมุนยังเนียนอยู่ครับ หมุนลื่นเนียนไม่มีขึ้นมือ ไม่มีสากมือนะครับ คลิกเสียง เบรกก็ยังแน่นปกติเลยนะครับ เบรกถือว่ายังแน่นใช้ได้อยู่นะครับ ใครสนใจนะไปเล่นเหยื่อทรงเหยื่อสดเนี่ยตัวนี้เหมาะมากนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงเกินไปนะครับ สภาพสวยด้วยเนาะพร้อมใช้งานครับ แขนก็เปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับนะ จัดไปครับผม